สวัสดีครับผม ก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนที่เรียกว่าคะแนนเนี่ยดีมากๆ ทั้งตัวปืนแล้วก็กระสุนที่ใช้นะครับ ก็คือปืนกระบอกนี้ Taurus 942 นะครับจับถือปืน ตรวจสอบความปลอดภัย เปิดโม่ ตรวจเช็คลูกนะครับในโม่ ปืนปลอดภัย ปืนโมเดลนี้นะครับเปิดตัวเมื่อปีคศ 2020 นะครับ จุดประสงค์ของตัวปืนเนี่ยก็คือเพื่อไว้พกพา แล้วก็เอาไว้ฝึกซ้อมยิงเล่นนะครับ Taurus 942 วัสดุเนี่ยทำมาจาก stainless steel นะครับทั้งกระบอกนะมีความสวยงามมากๆนะครับ ส่วนหน้าก็ตายตัวนะครับ ส่วนหลังก็จะเป็นลิ่มเซาะร่องเล็กๆนะครับ สามารถเคาะซ้ายขวาได้ ความปลอดภัยเนี่ยจะใช้เป็นแท่ง transfer bar จะมีอยู่ในปืน Taurus นะครับทุกโมเดลที่เป็นปืนลูกโม่นะครับก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ระบบเนี่ยจะมีทั้งซิงเกิลและก็ double เปิดโม่นะครับดูนะ ความจุของโม่เนี่ยนับได้นะครับอยู่ที่ 8 นัด กระสุนคือ.22 LR นะครับ คะแนนของกระสุนปืนเนี่ยประหยัดมากนะค่อนข้างประหยัดนะครับ เรามาวัดนะครับหรือว่าชั่งน้ำหนักนะครับตัวปืนกัน ก็จะอ่านค่าได้นะครับ ลองดูนะ จะอยู่ที่ 728.4 กรัมนะครับ อีกสักครั้งหนึ่ง stainless steel นะครับทั้งตัว 728.4 กรัมนะก็ถือว่ามีน้ำหนักพอประมาณนะครับ พอประมาณ ไกปืนนะครับ ลองชั่งดูนะครับที่ไก single action นะลองวัดดูนะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ อ่านค่าได้ อยู่ที่ 3 ปอนด์ 14.8 ออนซ์นะครับ ถ้าเป็นไก double action ค่อนข้างหนักมากนะบอกเลยว่าหนักมาก 11 ปอนด์ 8.8 ออนซ์นะครับ ถือว่า โอ้โห น้ำหนักพอสมควรนะครับ ไก double action นะฮะความยาวลำกล้องนะครับ ลองวัดดู ก็จะอยู่ที่สักครู่นะครับ อ่านค่าได้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วนะครับของปืนกระบอกนี้ แล้วก็ดูที่ความกว้างนะครับของตัวโม่ อ่านค่าได้นะครับจากเวอร์เนียเนี่ยอยู่ที่ 1.3 นิ้วโดยประมาณนะครับ ที่บอกว่าคะแนนดีเนี่ยเนื่องจากว่าค่าตัวนะครับของปืนกระบอกนี้เนี่ยอยู่ราวๆนะครับ 40 บวกลบแค่นั้นเอง
ต่อไปทดสอบนะครับตัวปืน Taurus นี่เลยครับ 942 จุไปเต็มความจุเลยนะครับ ก็คือ 8 นัด.22 LR จะยิงที่ระยะ 10 หลาครับ จะใช้การยิงแบบ double action นะครับ ไปที่เป้าทางด้านขวาอ่ะลองดู Taurus 942 นะครับ จะมีลูกที่สับไม่แตกอยู่ นะครับณที่นี้ก็1นัด นะเดี๋ยวจะลองซ้ำดูนะครับ มีรอยสับ นะแต่ว่าไม่ลั่นออกไปนะครับ ซ้ำนะครับโดยการใช้ Single Action ยิงจบนะครับ ปืนปลอดภัยนะ สัมผัสได้ว่าการยิงแบบ double เนี่ยโอ้โห การลากเนี่ยค่อนข้างใช้แรงเยอะนะครับประมาณสัก11 ปอนด์นะโดยประมาณนะครับกลุ่มกระสุน เดี๋ยวเดินไปดู มาถึงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ1 2 3 4 5 6 7นะอาจจะมีซ้อนกันอยู่ นะครับนัดหนึ่งนะครับทั้งหมด8นะ มาชุดนี้นะครับจุไป8นัดนะ ในเชิงของการใช้งานนะครับ เก็บปืนเนี่ยเข้าไปในซองนะครับหรือว่าเก็บใส่กระเป๋าหลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะชาร์จขึ้นมานะครับแล้วก็ ยิงไปเลย ลองดูนะครับเรื่องของการใช้งานนะ พร้อม8 นัดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปืนปลอดภัยนะ กลุ่มกระสุนนะครับ ไปดู อยู่ประมาณนี้นะครับถือว่ากลุ่มดีนะ อันนี้คือระยะ 10 หลา นะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ942ต่อไปเจ้าของปืนนะครับคุณแหลมนะครับทดสอบตัว Taurus 942นะครับ ยิงแบบ double action นะครับเต็มความจุของโม่เลยผู้ยิงพร้อมแล้วเริ่มยิงครับ ยิงจบเปิดโม่เคลียร์ปืน เรียบร้อยดีนะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนู้นนะครับที่เห็นอยู่ นะครับถือว่าโอเคนะในการยิง double action นะครับ ขอบพระคุณครับผมครับชุดนี้จะเป็นการยิงแบบ single action ง้างนกยิงนะครับ ระยะยิงก็หนุนฮะ ประมาณสัก7 หลา ผู้ยิงพร้อมนะครับ พร้อมแล้ว ปิดโม่นะครับ เริ่มยิง ยิงจบนะครับเปิดโม่เคลียร์ปืน ไปดูที่กลุ่มกระสุนนะครับ กลุ่มดีกว่า double action นะครับ นี่นะครับ โอเคครับผมครับ มาชุดนี้นะครับจะยิง single action นะครับไปที่ประมาณสักช่วงตรงกลางของเป้านะครับ เลข5นะ เป้าก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ระยะประมาณสัก8 เมตร ลำกล้อง3 นิ้ว single action นะครับ ไปทีละนัดนะครับ หนึ่งนัดนะครับไม่ลั่น หนึ่งนัดนะครับที่ สับแล้วไม่ลั่นนะครับมีรอยสับ เป็นลูกของ อะไรเอ่ยนะมองไม่เห็นนะครับลองซ้ำ อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยการยิงแบบ Single Action แสดงว่า ด้านจริงนะครับนัดนี้ หนึ่งนัดที่ด้านนะครับเป้าก็จะเห็นอย่างที่ขึ้นในจอเลยนะครับ ตรงนั้นเลย นัดนี้จะเป็นนัดสุดสนามนะครับยิงไปที่เพจ ยิงได้เลยครับ โดนนะครับแม่นยำมากๆขอบพระคุณครับ มาสุดท้ายนะครับ Taurus 942 1 นัด40 เกรนนะครับระยะเดียวกับคุณแหลม มา double action นะครับ สบาย ปืนปลอดภัยนะครับ ความแม่นยำเหลือเฟือนะครับกับลำกล้อง3นิ้วนะแบบนี้ ครับผมก็ทดสอบจุดลงไปนะครับกับ Taurus 942นะครับปืนปลอดภัยนะครับเรียบร้อย นะตัวปืนนะครับผมเคยทดสอบไปอยู่หลายปีนะครับช่วงแรกๆที่เอามา
ใช่ครับ แต่ตัวนั้นเป็นตัวก่อนที่จะไปเปลี่ยนด้ามให้มันจับง่ายขึ้น
นะครับ ก่อนจะเปลี่ยน นะสังเกตด้ามนะครับ
นะครับ
โอ้โหจับแล้วมัน
มันเต็มมือมากขึ้น
เต็มมือมากขึ้นนะครับ ด้ามนี้เป็นของฮอกนะครับ
ของฮอกครับ
สวยนะครับแล้วก็ตัวปืนสแตนเลสนะครับด้ามสีน้ำตาลอ่อนเข้ากันดี นะสวยมากนะครับจับถือก็ดีขึ้น
ใช่ครับใช่
นะ ความแม่นยำสูงมากนะครับ ย้อนกลับไปในอดีตตอนนั้น คะแนนอยู่ประมาณสัก
ตอนนั้นสี่
กี่ 4 up
กว่าเองสี่นิดนิด
4 กว่า อยู่ประมาณนั้น
ใช่ครับใช่
ก็ถือว่าเป็นภาคประชาชนด้วย
ใช่ครับใช่
ไม่แรงนะครับไม่แรงปืนแบบนี้นะเรายิงกันไปเนี่ยปรากฏว่าจังหวะการยิง double action ไกลหนักมาก
หนักมากครับ11 ปอนด์น่าจะประมาณนั้น
หนักมาก อยู่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็คุณไหนบอกว่าถ้าบางคนคิดจะซื้อไปให้
ภรรยาที่บ้านติดป้องกันตัวหรือผู้หญิงในบ้าน
ภรรยา หรือว่า ต้
คิดใหม่นะ
องคิดใช่ครับเราต้องฝึกฝน
<laughs> ใช่ครับอย่าให้รูปร่างของปืนมันหลอก
เนี่ย เห็นปืนสวยๆนะครับโอ้โห
เล็กๆยิงไม่ง่าย
หนัก ยิงไม่ง่ายฮะยิงไม่ง่าย
ยิงไม่ง่ายครับยิงไม่ง่าย
ต้องมีการฝึกฝนพอสมควร
ต้องฝึกเยอะมากพอสมควร
หรือแม้ก็ง้างซิงเกิลไป แต่ง้างซิงเกิลก็ยากอยู่นะ
ยากครับนะซิงเกิลนี้คือจริงๆด้วยพอลากซิงเกิลมาไกมันมาชิดโครงปืนแตะนิดเดียวมันจะลั่นเลย
มันก็อันตรายอีก
มันก็จะกลายเป็นว่ายิงโดยไม่ได้เจตนาอีก เราไม่ต้องการยิงอย่างเงี้ยด้วยความที่น้ำหนักไกเบาลั่น ลั่นง่าย
แสดงว่า มีแล้วก็ต้องฝึก
ใช่ครับใช่ใช่
ใช้นะครับ
ต้องฝึกให้ชำนาญถึงจะเป็นลูกโม่ที่แบบดูเหมือนยิงง่ายๆไม่ต้องฝึกเยอะแต่จริงๆแล้วจะยิงให้ดีอ่ะยิงยาก
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับของ user ผู้ใช้นะครับแล้วก็ผมผู้ซึ่งเป็นคนทดสอบก็เห็นตามนั้นด้วยนะครับจริงๆนะโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณแหลม
ใช่ครับ ครับผม
นะครับผมไปอย่างสูงที่นำตัวปืนนะครับกระบอกนี้นะมาถ่ายรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับโอเควันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ